หลาย ๆ แบรนด์เริ่มบ่นแล้วว่าทำ influencer marketing ไปสักพักไม่เวิร์กหมดมุกทำไปแล้วสักพักขาดทุน จนคำถามกลับมาแล้วครับว่าการทำการตลาดผ่าน influencer marketing เนี่ยมันยังเวิร์กอยู่ไหม Kollective คือผู้ช่วยด้านเทคโนโลยีทางการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะครับ โดยเราจะใช้ Big Data แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเลือกอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ช่วย track ผลลัพธ์อย่างเป็นระบบนะครับว่าการทำการตลาดเนี่ยได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับจนถึงยอดขาย แล้วก็จะเอานำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยประมวลผลนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์กับแบรนด์เนี่ยนะครับมีความเหมาะสมกันยังไงนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลเหล่านั้นทำการตลาดในครั้งหน้าเนี่ยให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเองอยู่ในวงการ Influencer Marketing เนี่ยมา 2-3 ปีแล้ว ผมคิดว่าคงไม่ต้องบอกแบรนด์แล้วว่าประสิทธิภาพของ Influencer Marketing เนี่ยมันช่วยแบรนด์ในการทำการตลาดยังไงนะครับ จนมาในปีล่าสุดนี้หลาย ๆ แบรนด์พอมาทำ Influencer Marketing แล้ว work เนี่ยนะครับก็พากันเข้ามาทำมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ จน challenge ของแบรนด์ก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมาตั้งคำถามแล้วว่า Influencer Marketing เนี่ยยัง work อยู่ไหม ช่วงแรกๆของแบรนด์ถ้าเริ่มเข้ามาทำการตลาดผ่าน influencer นะครับ challenge ก็คือเริ่มต้นไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าจะทำแคมเปญ influencer marketing ยังไงดี ควรจะ set key message ยังไง ควรจะเลือก influencer คนไหนดีนะครับควรจะทำยังไงให้แคมเปญ influencer ในการจ้างงานครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีความคุ้มค่าทางการตลาดสูงสุด ถ้าแบรนด์ทำ influencer marketing มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็จะมี challenge อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือทำ influencer ไปแล้วแต่เริ่มคิด key message หรือว่า key idea อื่นๆ ไม่ออกนะครับที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในรูปแบบใหม่ๆนะครับไม่รู้จะใช้ influencer คนไหนดีแล้วนะครับถ้าอยากจะขยายตลาดไปยังกลุ่มต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ไม่รู้แล้วว่าควรจะเลือก influencer คนไหนดี Kollective เองก็เลยอยากที่จะปฏิวัติการทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์แบบเดิมๆโดยใช้ Big Data เข้ามาแก้ปัญหาที่ Influencer Marketing แบบเดิมเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เพื่อช่วยทำให้แบรนด์สามารถทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด เรามี service ชื่อ Color นะครับ by Kollective นะครับที่มีคอนเซ็ปต์ก็คืออยากจะใช้ Influencer นี่แหละเพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้กับแบรนด์ในการทำการตลาดเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายช่วยแบรนด์นะครับในการติดกระดุมทั้ง 3 เม็ดนะครับในการทำ Influencer Marketing ให้ work นะครับ กระดุมแรกคือการเลือก Key Communication ในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับเราใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ใช้ Big Data เข้ามานะครับเพื่อศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับว่าเราควรจะใช้ Key Message อะไรในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย อันที่2นะครับคือการช่วยแบรนด์ในการเลือก influencer นะครับให้ตรงกับ Key Communication นั้นต้องมอง influencer เป็นระบบมากขึ้นนะครับว่าการจ้างงาน influencer แต่ละคนเนี่ยนะครับมันมีความสอดคล้องกันยังไง และมันไปสอดคล้องกับ Key Communication ภาพใหญ่นะครับของแบรนด์ในภาพรวมยังไง แล้วก็สุดท้ายคือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อช่วยเพิ่มผลลัพธ์ในการทำการตลาดนะครับ โดยเรามีเทคโนโลยีในการช่วยทำให้แบรนด์รู้นะครับว่าควรจะเลือกอินฟลูเอนเซอร์คนไหนดีนะครับที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์มากที่สุด พอเรา run แคมเปญอินฟลูเอนเซอร์แล้วนะครับเราจะช่วยแบรนด์ในการ track ผลลัพธ์อย่างเป็นระบบจนถึงยอดขายนะครับ โดยแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมี Data Bank นะครับเป็นของตัวเองที่เราจะเก็บข้อมูลอินฟลูเอนเซอร์ไว้นะครับว่าทำการตลาดยังไงให้มัน work ที่สุดแล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยนะครับมา optimize นะครับในการทำการตลาดครั้งต่อไป เทคโนโลยี Service Platform ของเรานะครับชื่อ Qualify โดยแพลตฟอร์มนี้นะครับจะเข้ามาตอบโจทย์แบรนด์ที่ทำแคมเปญ Influencer Marketing อยู่แล้วให้มันดีขึ้นไปอีกโดยการช่วยแบรนด์ในการเข้าไปเลือก Influencer ที่เหมาะสมก็จะเป็น Audience Based Marketing นะครับที่จะ suggest Influencer ที่มี Audience ตรงกับกลุ่มผู้ติดตามที่เขาต้องการที่จะเข้าถึง อีกฟีเจอร์หนึ่งของแพลตฟอร์มเรานะครับก็คือการเซตระบบ tracking อย่างเป็นระบบจนถึงยอดขายเลยนะครับสามารถ track ผลลัพธ์อย่างเป็นระบบเลยนะครับว่าแต่ละ influencer เนี่ยทำให้เกิดยอดขายผ่าน influencer ยังไงบ้าง Kollective เองนะครับเราไม่ได้มีvision เพียงแค่อยากจะสร้าง Influencer Marketing Agency นะครับหรือ Influencer Marketing Platform นะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะสร้างคือการปฏิวัติวงการการทำการตลาดผ่าน Influencer นะครับโดยการสร้าง Influencer Marketing Ecosystem ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับที่มีทั้ง Marketing Expertise นะครับในการที่จะช่วยแบรนด์ในการทำการตลาดเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับมีทั้งเรื่องของ Marketing Technology นะครับที่ใช้ Big Data แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาทำการตลาดผ่าน Influencer ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับแล้วก็การสร้าง Qualified Influencer Network นะครับที่ช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยเจอ Influencer ที่ใช่ในหลายๆ segment เพื่อตอบโจทย์ในการทำการตลาดในแต่ละกลุ่มเป้าหมาย โดย vision ในระยะไกลของเราเองครับเราคงไม่ได้โฟกัสเพียงแค่ตลาดไทยนะครับเราคงอยากจะสร้าง Marketing Ecosystem เนี่ยให้มันเกิดขึ้นในทางตลาด CLMV เรารู้สึกว่าเราสามารถสร้างรูปแบบการขายผ่าน Influencer รูปแบบใหม่ได้นะครับก็คือการทำให้ Influencer เนี่ยเป็นเหมือน shelf ในการช่วยขายสินค้า หลังจากนี้ถ้าแบรนด์เนี่ยอยากจะสร้างยอดขายเนี่ยนะครับเขานึกถึง Kollective นะครับที่สามารถ provide shelf นะครับหรือ provide influencer เนี่ยทั่วตลาด CLMV เลย จริงๆ SME ทุกรายเนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตทั้งหมดนะครับ แต่ challenge ที่หลาย ๆ SME เจอนะครับน่าจะเป็นการทำการตลาดออนไลน์มากกว่านะครับที่ตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะตลาด influencer marketing นะครับที่หลาย ๆ แบรนด์หันมา spend budget ค่อนข้างเยอะทำให้แบรนด์เล็ก ๆ เนี่ยเริ่มจะรู้สึกแล้วว่าทำการตลาดยังไงถึงจะ work Kollective เองก็อยากจะอาสาเป็นเพื่อนคู่คิด แล้วก็ช่วยปฏิวัติการทำการตลาดให้สามารถเติบโตไปได้ไกลมากกว่าที่เคยครับ